ผิดศีลมานานจะล้างบาปทันไหม ถาม ทำผิดศีล5 ข้อมานานมากด้วยความเป็นคนอวดดีและตามใจตัวเอง แต่ก็เสียใจทุกครั้งที่ทำผิด จนเดี๋ยวนี้แก่ตัวแล้วใกล้เกษียณเพิ่งมาตั้งใจอยากทำทานถือศีล และเจริญภาวนาให้จริงจัง อย่างนี้จะช้าไปหรือเปล่า กรรมชั่วที่ทำไปแล้วอธิษฐานขอชดใช้ให้หมดในชาตินี้จะได้หรือไม่ และอีกกี่ชาติกี่ภพ จึงจะสามารถปฏิบัติธรรมจนล่วงพ้นทุกข์ทั้งปวงได้ ตอบ ตราบใดยังไม่ตายตราบนั้นเรายังมีศักยภาพของความเป็นมนุษย์ประการหนึ่ง ซึ่งเหนือกว่าเดรัจฉานและแม้เทวดาทั้งหลาย นั่นคือศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น ตลอดจนศักยภาพในการก้าวล่วงทุกข์ทั้งปวง สัตว์เดรัจฉานนั้นที่ฉลาดใกล้เคียงมนุษย์ที่สุดก็คือลิง แต่ถ้าปราศจากมนุษย์ช่วยฝึกให้ ลิงก็ได้แต่หากินตามป่า ไม่พัฒนาจิตวิญญาณตนเองให้อยู่เหนือสัญชาตญาณดิบได้ และต่อให้พยายามฝึกสอนอย่างไร มันก็ผ่านกำแพงโมหะในอัตภาพเดรัจฉานทะลุถึงมรรคถึงผลไปไม่ได้เลย ทั้งนี้เพราะลิงขาดสื่อภาษาอันจะเหนี่ยวนำให้เกิดความเห็นชอบในธรรมะชั้นสูง รวมทั้งไม่อาจตั้งสติกำหนดรู้กายใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นของประชุมกันชั่วคราวระหว่างรูปนามอันไม่ใช่ตัวตนเลยสักชิ้น ส่วนเทวดานั้นแม้จะมีภาวะอันเป็นทิพย์เหนือมนุษย์ ก็หาได้เอื้อประโยชน์ให้บำเพ็ญบารมีสะดวกนัก เนื่องจากไม่ต้องอาศัยผู้มีพระคุณในการให้กำเนิด ไม่ต้องอาศัยผู้มีพระคุณสอนสั่ง ไม่ต้องอาศัยผู้มีพระคุณให้ความช่วยเหลือ เมื่อปราศจากผู้มีพระคุณก็ย่อมขาดบุคคลอันพึงบูชาและตอบแทนพระคุณ เกิดมารู้อยู่แค่ไหนก็รู้อยู่แค่นั้น หลงสำคัญผิดอย่างไรก็ต้องหลงสำคัญผิดอย่างนั้น แถมยังอยู่ในสภาวะแสนสบาย ไม่ต้องฆ่าแกงสัตว์ก็มีอาหารทิพย์ไม่ต้องขโมยก็มีสมบัติทิพย์ใช้ ไม่ต้องผิดประเวณีก็มีนางทิพย์เสพสม ไม่ต้องโกหกเพราะรู้กันว่าอะไรเป็นอะไรจากญาณทิพย์ ไม่ต้องกินเหล้าย้อมอารมณ์เพราะอารมณ์นั้นเคลิ้มรันจวนจากสภาพทิพย์เป็นนิจอยู่แล้ว และเพราะแวดล้อมด้วยเครื่องทิพย์อันพาเพลินตลอดเวลาที่เทวดาจะเกิดแรงบันดาลใจ หรือเกิดศรัทธาในทางดำเนินเพื่อความพ้นทุกข์นั้นจึงยากนัก มีแต่ศรัทธาจะเสวยสุขต่อไปเป็นนิรันดร์เสียมากกว่า แต่มนุษย์เกิดมาพรั่งพร้อมปัจจัยให้บำเพ็ญบารมี กับทั้งมีปัจจัยให้เห็นทุกข์เห็นโทษของความไม่รู้ และบันดาลให้เกิดศรัทธาในทางพ้นทุกข์ได้ตลอดเวลา แถมยังมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์คือร่างกายมนุษย์ ช่วยให้เห็นความไม่เที่ยง เห็นความแตกดับได้ เห็นความสกปรกไม่ชวนให้ยึดติดพรักพร้อมอีกต่างหาก ฉะนั้นไม่สายอย่างแน่นอนครับ และหากยังเหลือชีวิตสัก7 ปีหรือ7 เดือนหรือ7 วัน ก็มีโอกาสหลุดพ้นจากทุกข์ได้เด็ดขาด ขอเพียงเจริญสติรู้กายใจโดยความเป็นของไม่เที่ยง ไม่น่ายึดมั่น ของพระพุทธองค์ ถ้าเหลือเวลาสัก7 วันบนโลกมนุษย์ ชาวพุทธที่รู้จักพระพุทธเจ้า รู้จักคำสอนของท่าน ก็คงไม่ต้องถามว่าจะใช้ความเป็นมนุษย์ที่เหลือให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างไร แต่แม้เหลือเวลาอีก700 ปี หากไม่รู้จักพระพุทธเจ้า ไม่รู้จักคำสอนของท่านจริงๆ ก็นับว่าดวงไม่ดีเท่าไหร่ครับ เมื่อวาสนายังไม่สิ้น ก็อย่ารีรอต่อไปเลย นับเริ่มตั้งแต่นาทีนี้แหละ เลิกคิดว่าไม่ทัน ถือคติมี7 ปีใช้7 ปี หรือแย่ที่สุดมี7 วันก็ใช้7 วันนั่นแหละ พระพุทธเจ้ายืนยันอยู่ทั้งคนครับว่าทัน